แท็กซี่รถตู้รถทัวร์ครับ ตู้ตู้ไหน น้องไปไหน ตู้ไหน ฮะ
ไปนวมินทร์
เดินนี่แหละ ตู้เหรอ
ไปไหนคะ
รถตู้เหรอ
เปล่าค่ะ
ไปรถอะไรแท็กซี่
แท็กซี่เท่าไหร่
มานี่เลยครับผม ไม่เนื้อ
อะไรคะ
แท็กซี่ หกร้อยแปดสิบบาทไปได้ไหม
หกร้อยแปดสิบ
เออ
ทำไมเหมาอ่ะ
เหมาเหรอรถจะไปมิเตอร์ไหม
ทำไมเหมาถึงหกร้อยแปดสิบอ่ะ
เหมาถ้ารถเหมามันจะแพงหน่อย
ทำไมถึงทำไมถึงไม่กดมิเตอร์
ไม่มีมิเตอร์น่ะดูเนี่ยไปน้องไปดูเนี่ย
สองชั่วโมงครับรอ
สองสามชั่วโมงยังไม่มีรถ หกร้อยแปดสิบบาทนะเอามิน ไปไหม
หกร้อยแปดสิบเลยเหรอพี่
เออ
ทำไมมันแพงอ่ะ
มันไม่แพงรถมันไม่มีรถมันไม่เข้ามาเลยน่ะ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ไปมิเตอร์ไหมเดี๋ยวพี่ส่งให้ Taxi Meter ไหม
ไม่ไม่เป็นไร
ไปรถตู้ไหน
สี่ร้อย
เออ
ไม่เอา
นี่นะวะน้อง มิเตอร์มิเตอร์พี่ส่งให้หกสิบบาทนะ Taxi Meter มันไม่มีรถหรอกหนูหนูจะไปยังไงดูไม่รู้เนี่ยดูเนี่ย
ไม่เป็นไร
Taxi Meter อะไรเนี่ยเขาจัดใหม่เนี่ยเห็นบ่ งานดูหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะเออเดี๋ยวตะกี้พี่บอกเหมาไง
ไม่เหมามิเตอร์พี่เปิดให้เขาไง Taxi Meter ได้พี่เปิดให้ Taxi Meter ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หกสิบบาทหนู
เดี๋ยว เดี๋ยวไปรถเมล์ก็ได้พี่
รถเมล์ต้องส่งให้ไหมนี่
ไม่เป็นไร